ก็เลยข้ามลาว มันเดิมเขาหนูเนี่ยเคย ที่นี่เบิกก็รอกูซอยกินไม่ไม่แล้ว ตัวหนูก็ไม่จอกไปนี่มาปอกก็เลย ก็รอรับเลยเลยแล้วไปตึงบ้านลูกที่มาคนกูแจกคนคำคนคำคนคำอีรุงเลยยังเกี่ยวกันไม่เสร็จ กินไม่หมดกูจะร้องไห้กว่าป้าจะกูให้ยาไปตุ้งหนึ่งกัน เพราะว่าเจ้ากลายเป็นปูร้องไห้ซอยยากลางตายแล้ว นุกไปบันจูเตตำปลื้น แหมบ้าหลบแต่กับเมียให้เราเราไปได้นักหน้าหัวใจแต่กู แต่มึงพัวมันละ ก็ใจก็เว้นมั่ง เรื่องตัดยางจริงนึ่งใจแต่กูแหละพวกนั้นกูตัดยางแล้วกูเกลียดจริงแต่ไม่ตัดยางเลยกินในร้อยเราชาวตัดยางเกษตรกร ให้ก็หยุดมั่ง ได้ไม่ได้เดือนหนึ่งไอ้ได้หยุดสักกี่สิบวันกูก็ได้นอน หรือไม่ก็กี่สิบสามสิบวันเออกับเดือนหนึ่ง ไม่ได้ตัดต่อดอย วันก่อนกูแกล้งที่แล้วพลูกล้วยอยากขึ้นตัดยาง พี่อยากขึ้นตัดยางได้ดิเพื่อนก็ไปเพื่อนเนี่ยเด้อ กูลงไปปลาหลังกูแกล้งกองต้นยางกับบานากับเฟสโลตำเปลือกูเปิดลมรถอับ เปิดลมรถเม็ด พอกูขึ้นรถมาทำตายใจเชื่อเมียลงไปกำรอเมียว่ารัวรัววัวแบนน่ะแล้วเหมือนไม่ล่ม ใช่อ่ะพี่ว่าปนันเนี่ยจ้าแต่ไอ้รวยได้แต่ก็รอรอรวยได้แล้ว เมียว่าไม่ปลื้อกันนั่นนอนนะคอยตัดต่อเจ้าว่าวะ ฮันเนอมาปักตัดไม่ไม้กูได้โจกร่องจันบอกว่าเจ้าซอยนึ่งยางไม่ต้องตัดจ้องเมียให้ตังไปรอยหนึ่งแล้วซอยเปลี่ยนยางเลย ซึ่งกูไปใช้ลมมาร่องบาทนี่ ได้กำไรเขาดิบเลือกู ได้กี่เจ้าเป็นการนั้นเป็นการติดปล่อยลมเออได้จ้ามเจ้าพอเจ้าเจ้พอตามาพอพอลิ เพื่อเด่นอยากขึ้นปล่อยลมรถกลางดึก ว่ารอมันได้ใจไม่ออกพอตาเออ ไอ้ยิกตุบมึงว่ากูขึ้นน้องแม่ยากูได้กับแม่ยายวนกูเจ้ากันที่ไตหลูบาดนั่นต่ำได้ไป
จากเราคอมอเคยนี่ไกลเมืองหลวงสำนักนี้คุณแน่หลวง มาดูดวงกันตืดนอ นายนั่งอีตายแล้วโบนาหลวงไม่อำ ไม่ไหว สำนักนี้เป็นสำนัก โหรหลวงดูดวงชะตาเคยจะมีความเชื่อในด้านไสยศาสตร์มาดูที่นี่แล้วรับรองแม่นโปกโปก
อ๋อ เฮ้ย ไม่ได้แรงปลื้อ กูยันมากแม่เท้าไปดูหนุ่มมูขี้ปลาใต้ต้นเรือน หันรวมแรงว่าตอมอยู่อ่า ทางนั้นปะนั้นนี่แต่กูมากระได้ เรากูเตี้ยนรุมไม่ได้ จับระกันดามา คือนู่นกวางกูนั่นนู่นนะ คือตมนี่มันกินเฉยๆก็ไม่ว่าแต่ก็กลัวว่าเด็กมันที่ทำซี่คูณรอย แล้วเด็กมันวิ่งมาพลัดแต่ไปตามเต้าโอ้มาก้าวใจแม่เป็ดนั้นเว้นจี้อยู่ในหนังนะ คือไม่ใช่ตั้มไอ้วิ่งหมายพลัด ซี่คูณรอยในที่นี้ไม่ตึงว่าตมตม ใครได้ก็ตมตม ตมตมนี่เออ ตมใจเด้อใจรถไฟ โอ้เห็นแม่ว่างตั้งพุง แต่ว่าดีมันเนี่ยบอกกินตำกำใจรถไฟ ส่วนเวลาตัดยางยกขึ้นถึงมันต้องจัดเจียง เดินไขว้เล็บตั้งดูดื้อเปลมเปลมเปลมละละโจละละโจ ไอ้รถเหลืองไอ้ไร ฮะ อัน ไอ้ร้อย ไอ้ร้อยก้อย ไอ้ร้อยตัวจับก็ก้อยมือกีตาร์ ดังว่ากระจายข้าวบ้านผู้ใหญ่กู นั่นเนอะเจอรุ่นในรักดาวแก่ตาย หาเนอะตกใจหมวยเย็บไม่ได้ตัวรับดังสิ ยกจูกลองได้รุ่นน้อยกระดาวไอ้ตาย รอยเออ ทีนี้มึงเข้าใจกูนะนู่นนะว่าถมนั้นกินเฉยๆได้แต่ก็ก็กลัวว่ามันนี่เป็นอันตรายแต่จะถมแต่ไร มาเกี่ยว ไอ้นี่มันพิษพิษเตะจื้อจน ซอยเด็กมันตมถมปล่อยได้ปล่อยตู้ไปออกข้าว เด็กตอนน้ำถมไม่ดังที่ตู้ออกข้าวไอ้เตือนขึ้นใจอ่ะ มีการจับน้ำต้มได้ที่สามจังหวัดภาคใต้พบหม้อหนึ่งลูกใครไปกระต้มครึ่งจอบยาไอ้สองลังแต่ยากันยุงตอนนั้นตอนนี้เป็นนั้นวัยรุ่นกลุ่มนั้นแต่ก็ไปบอกว่าใช่ได้กี่อย่างแล้วมันต้มเลย ไปแนะนำอยู่เมื่อไรกันจีหมาอัน ไอ้เด็กมันนี่ไม่ต้มเปลือ จึงไอ้ข้าวกับมันจมการโจรกรรมรถพี่น้องครับข้ามแม่น้ำโขงสามารถลักได้ภายในสองนาทีเดี๋ยวผมจะจำลองภาพไปดูนะครับต่อสายตรงตรงนี้นะครับโอเคควงมาเขียตรงนั้นแป๊บเดียวห่าหามไปได้เลย ให้หยุดไรแกเด็กกลางบ้านเราไม่ลักรถปูนไปยำน้ำอ่า แม่จากนั้น ทีนี้ชื่อมันต้องให้ชัดเจนนานเนอะ คุณแรงงานกว้างนี่เป็นเรื่องที่แน่นอนชื่อวัฒนธรรมคือหนังตะลุงมโนราคนจะมีตัวตัดมีอินเทอร์เน็ตมีวิทยุหนังตะลุงโนราคือเป็นชื่อให้พ่อแม่ผู้ใหญ่ตายายคนที่ไม่ชอบหนังตะลุงมโนราก็รองน้องๆปีๆก็ตามแต่คนที่ได้ไม่ได้เลยอย่าลบลู่ดูถูก คนลบลู่ที่ละปาวัฒนธรรมภาคเราถือว่าคนผู้นั้นไม่รักมาตุภูมิเป็นดินเกิด